สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ น้ำหนักเพชรจะมาจากประวัติเดิม หากไม่มีจะมาจากการวัดหน้าเพชรไม่ได้แกะชั่งค่ะ จะมีชาร์ตที่มีสเกลเป็นหน่วยมิลลิเมตร นาบชาร์ตกับหน้าเพชรและส่องด้วยกล้องกำลังขยาย 10 เท่า เพื่อแปลงจากขนาดเพชรเป็นน้ำหนักเพชรค่ะ เชิญรับฟังบรรยายสเปคและราคาสินค้าวันนี้ 8 รายการ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชร เรือนทอง 18K หนัก 8.4 กรัม ประดับเพชร 2 เม็ด 52 ตัง 6 เม็ด 10 ตัง และ 54 เม็ด 24 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.86 กะรัต หน้าแหวนสูง 1 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 35,500 บาท เป็นงานดีไซน์สวยฝังเพชรทุกแนว ฝังเพชรด้านข้างบ่าฝัง 2 แนว ในแต่ละแถวของบ่าข้างค่ะ และยังฝังเพชรใต้ฐานแหวนด้วย เพชรขาวสวยและเล่นไฟน้ำประมาณ 96 เพชรตำหนิ SI ค่ะ แนวกลางได้เพชรเม็ดใหญ่ขนาด 26 ตัง งานดีไซน์แบบนี้เป็นงานนอกค่ะ ยิงเปอร์เซ็นต์ออกมาวัสดุมีพาราเดียม 10% และทอง 76% ค่ะ งาน setting สวยทันสมัยตัวเรือนมาในสภาพดีค่ะ จี้เพชรโบราณ เรือนปาหะหนัก 10.6 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางเป็นเพชรเหลี่ยมลูกโลกขนาด 3 กะรัต บริวารเพชรกุหลาบ 80 เม็ด 1.20 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 4.20 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 2.5 คูณสูง 4.5 เซน ขั้วจี้กว้าง 4 มิล ราคา 33,500 บาท เป็นงานโบราณขนาดใหญ่ได้เพชรลูกโลกถึง 3 กะรัตค่ะ ต่างหูบลูโทปาสประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 18.7 กรัม ประดับเพชร 90 เม็ด รวม 1.50 กะรัต บลูโทปาสประมาณ 15 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.7 คูณสูง 2 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบโอเมก้า ราคา 53,500 บาท เป็นงานขนาดใหญ่ดีไซน์สวยแปลกตา ดีไซน์คล้ายทรงโคมไฟ บลูโทปาสเม็ดใหญ่เนื้อใสสวยดูแล้วเย็นตาค่ะ งานพลอยเม็ดใหญ่เพชรเยอะและทองหนักบาทกว่าค่ะ แหวนเพชร Jubilee เรือนทอง 18K หนัก 3 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 7 ตัง และบริวาร 12 เม็ด 50 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.57 กะรัต มาพร้อมใบรับประกันของ Jubilee เจ้าของเดิมซื้อมาวันที่ 19 เดือน 2 ปี 59 ราคา 14,640 บาท ในใบรับประกันระบุว่า สามารถนำเข้ามาชุบล้างทำความสะอาดฟรี ทำไซส์ฟรีไม่เกิน 2 ไซส์ สินค้ามาพร้อมใบรับประกันให้ใบรับประกันคุณลูกค้าไปด้วยนะคะ หน้าแหวนสูง 0.6 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 26,500 บาท สินค้างานแบรนด์เพชรขาวสวยอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องสงสัยเรื่องคุณภาพเพชร การเลือกซื้อสินค้าหลุดจำนำถือเป็นการช็อปที่คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ งานชิ้นนี้ setting สวยทันสมัยและด้านในของก้านแหวนตอก Jubilee ไว้ค่ะ ในใบรับประกันแบรนด์ Jubilee จะลงรายละเอียดของเพชรไว้อย่างครบถ้วน ส่วนด้านหลังจะลงเงื่อนไขการสั่งซื้อไว้นะคะ คุณลูกค้าสามารถอ่านและทำความเข้าใจได้ ทางร้านโทรสอบถามกับช็อป Jubilee ให้แล้วนะคะว่า หากสินค้าไปพร้อมใบรับประกัน สามารถชุบล้างให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน รวมทั้งปรับไซส์เพิ่มได้ 2 ไซส์ฟรีค่ะ ไม่ว่าจะไปสาขาไหนของ Jubilee ก็ได้รับบริการเช่นกันค่ะ ชิ้นนี้ถือว่าได้งานแบรนด์ที่มาในสภาพครบถ้วน พร้อมใบรับประกัน สามารถใช้ประโยชน์จากใบรับประกันที่ได้ไปในทุกสาขาค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 90 หนัก 5.8 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 40 ตัง เพชรบริวารขนาด 5 ตัง 4 ตัง และ 3 ตัง รวม 12 เม็ด 0.48 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.88 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 2 คูณสูง 2.4 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 28,500 บาท เป็นงานดีไซน์สวยเนียบที่นำเพชรเม็ดกลางขนาดใหญ่ถึง 40 ตังค่ะ เพชรขาวไฟดีน้ำประมาณ 94-96 ค่ะ สำหรับท่านที่ชอบงานดีไซน์แหวนหน้าใหญ่ งานดีไซน์สวยดูสะดุดตานำเพชรไล่เรียงขนาดวางประดับในจุดห่างๆกัน setting ดูทันสมัยค่ะ แหวนเพชรฝังสอด เรือนทอง 90 หนัก 4.5 กรัม ประดับเพชร 2 เม็ด 34 ตังและ 12 เม็ด 36 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.70 กะรัต หน้าแหวนสูง 1 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 26,500 บาท เป็นงานดีไซน์สวยเก๋ดูแล้วน่าใส่ เพชรสวยเล่นไฟน้ำประมาณ 98 จัดว่าเป็นเพชรที่ขาวมากค่ะ การฝังเพชรแบบฝังสอดจะดูแล้วเพชรเม็ดใหญ่เพราะไม่มีหนามเตยมาบังหน้าเพชรค่ะ และยังใช้งานสะดวกไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวเสื้อผ้าหรือผ้าพันคอ หน้างานขนาดย่อมๆใส่ในชีวิตประจำวันก็ดูหรูดีค่ะ ก้านแหวนมาในสภาพดีไม่มีรอยจิกบุบหรือบิ่นจากการใช้งานค่ะ สินค้าทุกชิ้นลงราคาเป็นราคาสุทธินะคะ สามารถนัดชมสินค้าจริงได้ โดยโทรเข้ามาหรือแชทเข้ามานัดหมายค่ะ สร้อยคอพลอยประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 10 กรัม ประดับเพชร 27 เม็ด รวม 0.50 กะรัต พลอยประกอบด้วยทับทิมพม่า นิลาพม่า และพลอยสตาร์ของพม่าค่ะ พลอยประมาณ 10 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.7 เซน ช่วงจี้ยาว 7 เซน ตุ้งติ้งสูง 2.5 เซน สายยาว 16.25 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอตัว M ราคา 36,500 บาท เป็นงานที่นำพลอยพม่ามาวางจัดเรียงให้มีสีสันสดใส และนำเพชรมาคั่นกลางค่ะ ทั้งเพชรล้อมและเพชรคั่นรวมถึงครึ่งกะรัต ชิ้นงานขนาดย่อมๆใช้ในชีวิตประจำวันก็ดูดีค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูเพชรดอกไม้ เรือนทอง 90 หนัก 8 กรัม ประดับเพชร 54 เม็ด 98 ตัง 2 เม็ด 22 ตัง และ 12 เม็ด 48 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.68 กะรัต ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เซน ราคา 47,000 บาท เป็นงานหน้าใหญ่ setting สวยหวาน เพชรที่ประดับรวมถึงกะรัต 68 ตัง เป็นงานเพชรเยอะและเพชรขาว เพชรล้อไฟน้ำประมาณ 98 ค่ะ กรณีที่เป็นต่างหูหากคุณลูกค้าต้องการแป้นยางเพื่ออุดปิดท้ายแป้นทอง ป้องกันแป้นทองหายสามารถแจ้งทางร้านได้นะคะ ใส่แล้วเต็มใบหูเสริมให้ผู้แต่งกายดูสวยหวาน เพชรขาวเล่นไฟวิบวับ ดูสะดุดตาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ